สวัสดีค่ะ อรนิภาเพียสักขา อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ชื่อเล่นชื่อแดงค่ะ คือมีเรื่องเล่าอยู่ว่าพอดีน้องน้องที่ที่ส่งข้อความถามเนี่ยเนาะเป็นเพื่อนเป็นน้องน้องรู้จักกันใน TikTok ค่ะ แล้วก็ไปติดตามกันทางไลน์เราเป็นเพื่อนกันตลอดเป็นทีมเมียหลวงอะค่ะ ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ พอดีสองวันสามวันมาเนี้ยอรนิภาโพสต์ทางสื่อทุกสื่อหนักๆมากเลยค่ะ เพราะได้เวลาที่อรนิภาจะทวงเกียรติและศักดิ์ศรีเมียจดทะเบียนคืนแล้วค่ะ ให้เวลามานานมากขัดเกลามันไม่ได้ให้เวลาเวลาที่ผ่านมาที่เราไม่ตามจิกตามราวีตาละตามละลานเหมือนเมียจดทะเบียนคนอื่นๆ พอรู้ว่าผัวเล่นชู้สวมเขาอะแล้วหญิงชู้ก็รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้มีเมียจดทะเบียนคือเรา แต่ทำทุกวิถีทางเพื่อจะจับผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีเรา รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีรถมีบ้านมีเงินในบัญชีทำทุกวิถีทาง เราไม่ตามจิกไม่ตามลาวีไม่ตามล้าลาน อุ้มน้องแมวเดินออกมาค่ะ เดินออกมาไม่มีเงินแม้แต่สลึงเดียวค่ะ นอนข้างฟุตบาทคืนแรกค่ะ ชีวิตอยู่มาคนเดียวลำพังอย่างอดอดอยากอยากบางวันได้กินสองคาบ กินแต่มาม่าคาบที่กินค่ะ บางวันก็ต้มข้าวใส่เกลือกินเป็นเดือนค่ะ อยู่อพาร์ตเมนต์ได้หกเดือนกว่า ลูกชายก็มาซื้อบ้านหลังนี้ให้ค่ะ เราใช้เวลาเราไม่ฟ้องไม่อะไรกะว่ามันจะไอ้ตัวสามีตัวผู้เนี่ยจะมาตกลงกับเราแบบสันติยุติธรรมไม่เอาเปรียบเรา เราให้เวลามากมายไม่ขัดเกลากลืนความเป็นคนของพวกเขาทั้งสองคนเลย ในเมื่อรักกันหลงกัน ก็มาตกลงกับเรา ในเมื่อเลี้ยงดูชู้ไม่เลี้ยงดูเราเทเราไว้เหมือนผักเหมือนปลาทั้งทั้งที่อยู่กินกับเรามาสิบสี่ สิบห้าปี แต่ไปเที่ยวระเริงเจอหญิงในผับในบาร์ดื่มดริ้งเจอกันเอาเงินไปหว่าน ผู้หญิงก็หวังจะได้เงิน ก็เลยเจอกับผู้ชายเปรย์คนนี้ พอรู้ว่าเขามีรถมีบ้าน เขาเลยเปลี่ยนจากจะเอาเงินก็จะจะเอาคนเลยค่ะ เราให้เวลาที่จะมาตกลงแบบสันติยุติธรรมกับเราไม่เอาเปรียบเมียจดทะเบียน แต่การเวลาล่วงเลยไม่ได้ขัดเกลาให้พวกเขารู้จักสำนึกผิดชอบชั่วดี ผิดศีลธรรมข้อสามไม่อับอายชาวบ้าน ไม่อับอายคนในชาติตระกูล ไม่อับอายพ่อแม่ญาติเหลนหลน อับอายไปเก้าชั่วโคตรยังไม่ทำไม่แก้ไข คนดีชอบแก้ไขคนจันไรมันอยู่หน้าดูหน้ากันได้อย่างไรได้เวลาเมียหลวงจะลุยแล้วค่ะ ขอกำลังใจจากทีมเมียหลวง ให้กำลังใจอรนิภาหน่อยค่ะ สู้ค่ะ